ยังคือว่าไปเสริมหน้าเสริมดังว่าซั่น นั่นมาอยากนำหนังหนาคนอื่นอีกแล้วมาอยากนำหนังหนาคนอื่นอีกแล้วบาดนี้ <laughs> ยายโสว่ากำลังสิอบหมูกรอบพี่น้องจักว่าสิเป็นหมูอีหยัง <laughs> เดี๋ยวแต่มาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ เบิ่งคลิปใน YouTube เพิ่นพี่น้อง ก็สิว่ายายโสคือจังบ่อันเฮ็ดพิธีทำให้เบิ่งแหน่หมูกรอบเป็นจังไดว่าติโอ้ยายโสก็บ่สั่งคือกันพี่น้อง เปิด YouTube เพิ่นเบิ่งละบาดที่นี่อั่นเบิ่งนำเพิ่นคือกันออกมาจักสิเป็นจังไดจ้ะ อันคิดจะกินหมูกรอบนั่นแหมคันไปซื้อจังซี่ก็แผ่นละซ้ำนี่ ก็เป็นร้อยร้อยกว่าบาทโอ้ร้อยกว่าโคนจังซี่นะก็เลยปะ ซื้อหนังหมูมาหมูสามชั้นมาซะแล้วก็เอามาเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งคือเพิ่นเฮ็ดก็น่าสนุกว่าน่ะก็เบิ่งใน YouTube ไปบ่รู้ว่าสิเป็นหมูหยัง <laughs> หมูกรอบหรือเป็นหมูบอกบอกบ่ถูกจ้ะทางที่รอหมูกรอบหรือสิเป็นหมูหยังก็หรือสิเป็นหมูใหม่ก็บอกบ่ถูกจ้ะมานั่งสู้กันจักหน่อยเนาะ มีพี่น้องเพิ่นทักมาว่ายายโสเป็นหยังคือจังบ่ไปเสริมหน้าเสริมดังเสริมความงามแน่ว่าซั่นว่าหั่นน่ะอืม คือปล่อยให้ดังแม่แท้ก็สิประมาณนี้ <laughs> คือปล่อยให้ จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าเสริมความงามล่ะก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะ ยายโสเห็นเห็นเพิ่นเฮ็ดมากอะสะอ่อนอยู่เด้พี่น้องสะอ่อนอยู่เด้สะอ่อนอยู่เด้เขาเจ้าเฮ็ดมางามมาหยังจังซี่นะ เพราะว่าหน้าเฮามันก็หน้าธรรมชาติเนาะหน้าแปรๆจังซี่ล่ะจ้ะ แล้วว่าที่นี่ ความนิยมคนมันบ่คือกัน เพิ่นเฮ็ดมาก็งามอยู่ดอกเพิ่นเฮ็ดมาก็งามอยู่แต่ว่าเสียดายเงินบ่ว่าซั่นเงินก็มีส่วน เสียดายเงินก็มีส่วนอยู่แต่ว่าบาดนี้ก็ย้านมันเจ็บจังซี่นะ ก็ย้านเจ็บย้านหยังจังซี่นะบาดนี้ถึง สิว่าปลงได้ก็ บ่แม่นเนาะ ที่ว่า คือ จักสิวางไดเนาะพี่น้องเนาะคันสิเว้าไปมันก็สิผิดใจผู้เป็นเฮ็ดจังซี่นะ ยายสูว่าคันมันสิเหี่ยวคันมันสิ คันมันสิเหี่ยวคันมันสังขารคนเนาะมันก็ร่วงโรยไป ตามกาลเวลาแม่นบ่พี่น้องว่าเออฮอดเวลาแล้วมันก็สิ ได้ไปจี้ได้ไปเผาถิ่มคือว่านั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็อยากงามเนาะอยากงามยายสูก็อยากงามอยู่ เอออยากงามอยู่แต่ว่ามัน คิดว่าโง่เฮงเจ้าของมันมาจั่งซี้แล้วว่าตัวไปเอ้า โง่เฮงเจ้าของหน้าแปรๆจั่งซี้ดังแปรๆจั่งซี้แล้วมันมีอยู่มีกิน มันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดีมีแฮงอยู่จั่งซี้นะ ก็เอาละ เออยายโสพอใจในในซ้ำนี่ในสิ่งที่มีวันต่อไป เออยายโสพอใจในสิ่งที่เจ้าของมีจั่งซี้นะ เออคันสิไปว่าโอ๊ยบ่มักดอกเฮ็ดโลดจั่งซั้นซี้มันก็สิผิดใจผู้เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นะแต่ว่าก็สะอ่อนอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่สะอ่อนผู้เพิ่นเฮ็ดมางามอยู่เด้ เออเพิ่นงามอยู่เพิ่นเฮ็ดมาก็ได้ดังโด่งๆเนาะผู้ใดสิบ่มักแม่นบ่ แต่ว่าก็คือ พอใจ พอใจในสิ่งที่เจ้าของมีมันต่อไป มีเท่าใดก็ใช้ส่ำนั้นแหละจ้ะพ่อแม่เพิ่นปันมาให้จั่งซี้ก็ใช้ส่ำนี้ล่ะไป อืมบัดทีนี้ก็ ผู้อยู่เฮียนก็ว่างามอยู่เออ <laughs> ผู้อยู่เฮียนก็ว่างามอยู่ก็สร้างหัวมันเถอะผู้อยู่เฮียนว่างามอยู่เนาะมันก็ยายโสว่าเออสังขารคน ฮอดเวลามามันก็สิร่วงสิโรยไป มันสิเหี่ยวแหน่สิเฒ่าแหน่ก็อีหยังมันก็ มันก็ห้ามบ่ได้ดอกจ้ะเอาห้ามบ่ได้ยายโสบ่ได้โฟกัสที่ ตรงนี้เนาะจ้ะยายโสโฟกัสที่เรื่องอื่นจ้ะ <laughs> เรื่องอื่น คนเฮามันคิดบ่คือกันจ้ะพี่น้องคิดบ่คือกัน อืมนี่ล่ะเหตุผลที่ยายโสบ่ไปเฮ็ดเนาะ อีกอย่างหนึ่งโหงวเฮ้งเจ้าของก็คิดว่าเนาะยายโสว่ามันได้อยู่ได้กินนำหน้าแบบนี้หน้าทรงนี้จังซี่นะ อืมก็อยู่ดีมีแฮงอยู่หน้าทรงนี้ก็ได้กินข้าวแซ่บอยู่ประมาณนี้นะ <laughs> ประมาณนี้พี่น้อง <laughs> เว้ากันเบาๆเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งช่องยายโสยายโสบ่อยากให้เครียดนะพี่น้องบ่อยากให้เครียดบ่อยากให้หยังก็คือ เว้ากันแบบภาษาภาษาอีหยังก็ภาษาชาวบ้านภาษาบ้านนอกเฮาจังซี่นะ อันคือผู้ลางคนเพิ่นว่ายายโสคือบ่เว้าภาษากลางภาษานั่นแน่ ฟังบ่เข้าใจฟังบ่รู้เรื่องว่าซั่นก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะเนาะยายโสก็เว้าบ่ถนัดจ้ะ เว้าภาษาอันไทยน่ะนะ ก็เว้าได้อยู่แต่ว่ามันคันเฮาสิเว้า เฮาสิเว้าหลายๆเฮาสิเว้ายาวๆสิมันสิคล่องไงพี่น้องมันสิคล่องไปสถานที่ต่างๆจังซี่ยายโสก็เว้าไทยอยู่จ้ะเว้าไทยอยู่กับหมู่กับพวกจังซี่เฮาก็เว้าไทยอยู่ถ้าเฮาสิให้ มาเว้าออกคลิปจังซี่นะ คือเฮาเว้าบ่ถนัดเด้พี่น้องเออ มันบ่เป็นตัวตนของเฮาแม่นบ่เออมันบ่เป็นตัวตนของเฮาอันนี้คือว่าเฮาอยากเว้าถนัดแบบใดเฮาก็เว้าเว้าเว้าออกไปจังซี่นะเออมันก็เป็นตัวตนเป็นธรรมชาติของเฮาจังซี่นะที่มาว่า ให้เฮาเว้าไทยมันก็เว้าบ่ถนัดเว้าได้อยู่แต่ว่ามันคิดบ่ออกอะ <laughs> คิดบ่ออกว่านี่มันก็มาตกลาวคือเก่านั่นล่ะคันสิลาวผสมไทยมันก็บ่เป็นตาเบิ่งอีกละ มันบ่เป็นตาเบิ่งจ้ะพี่น้องเออถ้าผู้ใดก็ฟังบ่ออกกัน อยากเบิ่งช่องยายโสอีหลีก็ เบิ่งใน Google แปลใน Google เอาเด้อพี่น้องเด้อภาษาอีสานจ้ะแปลใน Google เอาจ้ะขอบคุณหลายๆที่อยากเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่อยากเข้ามาเบิ่งจ้ะก็ยายโสก็ขอบคุณหลายๆที่ยายโสเฮ็ดคลิปออกไปที่ว่า คือการแชร์ประสบการณ์นะพี่น้องการแชร์ประสบการณ์ต่างๆเนาะ มีคอมเมนต์มีแชร์ประสบการณ์ต่างๆคือว่ายายโสก็ได้ความรู้ในตรงนี้เด้ ยายโสได้ความรู้ในตรงนี้จะว่าโอ้ เออพี่น้องมาดามผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาหรือว่าผู้อยู่เมืองไทยก็ดีเนาะเออผู้นั้น มีชีวิตไปจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้มีแต่ความ มีแต่แชร์ประสบการณ์แล้วก็ความคิดเห็นที่ดีๆจั่งซี้นะ มีแต่พลังบวกทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆบาดที่นี่ ยายโสอยู่เมืองนอกนี่ก็บ่ค่อยมีกิจกรรมเฮ็ดนอนบ่คืออยู่เมืองไทยมันบ่ได้พาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่แม่นบ่ นอกจากว่าเฮาสินั่งเว้านั่งคุยกันเว้าจากันโซเลกันจังซี่นะพี่น้องโซเลโซหยังกันบัดก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เข้าไปออกไปทางนอกก็คือจังพี่น้องเห็นนั่นแหละจ้ะ อืมเปียก หิมะหิมะยังบ่ทันได้ลงอยู่เด้อหิมะบ่ทันได้ลง <laughs> ก็บ่มีบรรยากาศอีหยังที่พิเศษดอกจ้ะอยู่เมืองนอกนะยายโสนอกจากนั้นยายโสก็ไปทำงานบรรยากาศไปทำงานคลิปเก่าๆยายโสก็เคยเฮ็ดเคยหยังแล้วมันก็บ่มีอีหยังที่สิตื่นเต้นวันต่อไปบ่มีก็ใกล้ ใกล้คริสต์มาสแล้วพี่น้องใกล้คริสต์มาสแล้วไปทางไหนร้านร้าน ค้าต่างๆร้านอิหยังต่างๆเขาเจ้าก็ประดับประดาเนาะประดับประดาเต็มไปหมดจ้ะอยู่เมือง ตามที่ยายโสไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะไปเที่ยวมาสองสามหม่องไปเที่ยวอยู่เมืองไทยนะ คือว่าพัทยาแท้ๆนี่ พัทยาแท้ๆนี่คนอินเดียสิหลายเดะพี่น้องคนอินเดียกับคนจีน เออ ฝรั่งก็มีอยู่วันต่อไปปนกันแต่ว่าส่วนมากยายโสเห็นนี่มีตั้งแต่อินเดีย ร้านอาหารอินเดียร้านขายเสื้อผ้าอินเดีย บาดที่นี่มาหาดจอมเทียน หาดจอมเทียนนี่ฝรั่ง ฝรั่งหลาย สำหรับหาดจอมเทียนนะแต่ว่าตัวพัทยาแท้ๆนี่มีแต่คนอินเดียหลายจ้ะ อันนี้หรือแม่นยายโสไปถึกโซนอินเดียก็บ่จักจ้ะก็บ่จัก แต่ว่าคันไปพวกอ่าไปอ่าเป็นเกาะเสม็ดพวกเกาะเป็นพวกระยองสิก็ฝรั่ง ฝรั่งซุมเขาเจ้ามักเงียบๆนั่นล่ะเออซุมเกาะเนาะซุมเกาะซุมหยังซุมที่ยายโสไปเนี่ยก็เป็นฝรั่งหลายจ้ะ แต่ว่าพัทยาแท้ๆเดี๋ยวนี้ก็สิมี นี่ล่ะจ้ะพวกอ่า อินเดียพวกอันนี้ล่ะเพลงอินเดียนี่โอ้ยเต็มเปิดไปละให้ว่าย่างผ่านร้านอาหารร้านอาหารร้านอันนั้นนี่เขาเจ้าเปิดเพลงอินเดีย อาโจวีเตไปเลยวันต่อไป <laughs> พี่น้องก็สิเคยได้ยินแต่เนาะเพลงอินเดียเนาะที่เขาเต้นอันนั้นไหม อันเต้นอันเต้นอันไล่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 ไปไม่เคยเบิ่งหนังอินเดียตั้งแต่สมัยตะกี้นะ อืม เอาเว้าไปพี่น้องทักทายกันเนาะพอได้ทักได้ทายกันคลิปนี้ก็บ่มีอีหยัง มานั่งเฝ้าหมูมานั่งเฝ้าหมูพี่น้อง <laughs> นั่งเฝ้าหมูตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วจ้ะ ยายโสก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะขอบคุณที่มาคอมเมนต์มาให้ความเห็นคิดเห็นต่างๆนะจ๊ะเนาะขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าด้วยจ้ะเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า